สวัสดีครับ กลับมาพบกับข่าวฟุตบอลไทยกันอีกครั้งนะครับ ชนาคุงขอบคุณทุกคนที่ตามเชียร์ทำให้ดีที่สุด ชนาธิป สรงกระสินธ์นักเตะทีมชาติไทยของต้นสังกัดคาวาซากิฟรอนตาเล่ได้ออกมากล่าวขอบคุณแฟนบอล และเผยถึงเป้าหมายของตัวเอง รวมถึงการปรับตัวที่ฟรอนตาเล่ในงานขอบคุณกองเชียร์ของสโมสร ความเคลื่อนไหวของนักเตะสัญชาติไทยที่ค้าแข้งในเจลีกญี่ปุ่น เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม ปี 2565 ที่ผ่านมา ทางสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่ต้นสังกัดของชนาธิป สรงกระสินธ์แนวรุกทีมชาติไทย ได้จัดงานขอบคุณกองเชียร์ประจำปีขึ้น โดยชนาคุงได้มีโอกาสออกมากล่าวขอบคุณแฟนบอล พร้อมพูดถึงเรื่องการใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่น และเป้าหมายของตนกับสโมสรหลังจากนี้ โดยภายในงานชนาธิป สรงกระสินธ์เผยว่าก็รู้สึกดีใจมากๆครับ ที่แฟนบอลเข้ามา แม้ว่าอากาศจะร้อน แต่แฟนๆก็เข้ามาให้กำลังใจกัน บรรยากาศก็เหมือนงานกีฬาสียังไงอย่างนั้นเลยครับ เรื่องอาหารที่ฟรอนตาเล่ก็อร่อยดีครับ ตอนกลางวันก็จะกินที่สโมสร แต่พอตอนเย็นถ้าคิดอะไรไม่ออกก็จะกินยากินิกุครับ แน่นอนว่าเรายังเหลืออีกหลายนัด ที่เราต้องทำงานหนักตัวของพวกเรา และผมเองก็หวังว่าจะคว้าชัยชนะเพื่อแฟนบอลให้ได้ครับ เราก็ยังมีแฟนบอลชาวไทยที่เชียร์ทีมเราอยู่ ก็ขอขอบคุณมากๆครับ ที่ให้การสนับสนุนเรามาเป็นอย่างดี ผมเองก็จะทำให้ดีที่สุด มีส่วนร่วมกับทีม เพื่อพาทีมบรรลุจุดมุ่งหมายให้ได้ครับ แถมภายในงานดาวเตะวัย 28 ปีรายนี้ยังโชว์ลวดลายบนเวที ด้วยเสื้อกล้าม สีขาวร้องเพลงขอบคุณแฟนบอล โดยมีเพื่อนร่วมทีม ช่วยดีดกีตาร์ท่ามกลางเสียงเฮนะครับ จากแฟนบอลที่เข้ามาในงาน พร้อมด้วยเสียงปรบมือให้กำลังใจของแฟนบอลอย่างอบอุ่น ทั้งนี้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของคาวาซากิฟรอนตาเล่จะลงสนามในศึกเจลีกปี 2022 โดยการบุกไปเยือนอุระวะเรดไดมอนด์ในวันที่ 30 กรกฎาคม ปี 2565 เวลา 17 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับ ส่วนข่าวต่อมานะครับมั่นใจชนะต่อเนื่อง จิดาภาขอบคุณโอกาส ลงช่วยชบาแก้วครั้งแรก ดาวรุ่งชบาแก้ว U18 เปิดใจลงสนามในนามทีมชาติไทยครั้งแรก จิดาภาดำริ ดาวรุ่งฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีเปิดใจได้รับโอกาสจากมิโยะโอกาโมโตะเฮดโค้ชชบาแก้ว ลงสนามในเกมทุบกัมพูชา 4-0 เกมแรกเป็นสิ่งที่ตื่นเต้นมากๆค่ะเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ติดทีมชาติ และได้รับโอกาสลงสนาม พวกเราเอาชนะมาได้ มันเป็นสิ่งที่ดีมาก เรื่องของการปรับตัวส่วนตัวยังต้องปรับเรื่อยๆ เพราะอย่างที่บอกค่ะ มันเป็นครั้งแรก แต่ก็มีพี่ๆในทีมคอยช่วยเหลือแนะนำตลอด ทั้งเรื่องในและนอกสนาม เกมต่อไปเจอสิงคโปร์พวกเราทุกคนพร้อมมาก และคิดว่าจะเอาชนะให้ได้ เราทุกคนคุยกันเสมอ ในทีมเราจะทำให้เต็มที่ ฝากแฟนบอลติดตามเชียร์และให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ จิดาภากล่าว สำหรับชบาแก้ว U18 ลงสนามฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนจะลงสนามเกมที่ 2 รอบแบ่งกลุ่ม พบกับทีมชาติสิงคโปร์ในวันที่ 26 กรกฎาคม ปี 2565 เวลา 15:30 น.ตามเวลาประเทศไทยที่สนามเกโลลา จากาบาริง ส่วนข่าวต่อมานะครับกรกฎพิพัฒน์นัดดานายทวารหน้าใหม่ทัพยักษ์แสดพักรักษาตัวหลังได้รับอาการบาดเจ็บจากเกมอุ่นเครื่องกับนครราชสีมามาสด้า FC ในเกมอุ่นเครื่องกระชับมิตรอุดรธานี FC ที่บุกพ่ายนครราชสีมามาสด้า FC 1-3 เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม ปี 2565 ประตูที่ 2 ที่ทัพยักษ์แสดเสียนั้นเป็นจังหวะที่เจ้าปาล์มกรกฎพิพัฒน์นัดดาผู้รักษาประตูได้เซฟจากการยิงนอกกรอบเขตโทษแนวรุกเจ้าถิ่นแต่บอลยังมาเข้าทางผู้เล่นของเจ้าถิ่นระยะจ่อๆ10 หลาและเป็นเจ้าปาล์มที่พุ่งตัวไปบล็อกลูกยิงลูกนั้นก่อนที่บอลจะเข้าทางฤทธิพรหวานชื่นแนวรุกเจ้าถิ่นซ้ำเข้าไปเป็นประตูที่ 2 ครับจากจังหวะนี้ทำให้เจ้าปาล์มเล่นต่อไม่ไหวจนต้องไปที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจเช็คอาการผลปรากฏว่าเป็นข้อนิ้วโป้งข้างขวาเลื่อนไปจากตำแหน่งเดิมคาดว่าต้องรักษาตัวอีกหลายสัปดาห์ ส่วนข่าวต่อมาครับชนาธิปเผยหลังดวลเมสซี่แค่ไม่สัมผัสบอลก็รู้ว่าอันตรายคนละระดับพี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์ออกมายอมรับเรากับเขาคนละชั้นหลังได้มีโอกาสลงดวลเมสซี่ในเกมอุ่นเครื่องที่ต้นสังกัดพ่าย2-1พร้อมเผยแม้ยังไม่ได้บอลแต่ออร่ามาแต่ไกลแถมผมพยายามแย่งบอลจากเขาแล้วแต่ก็ทำไม่ได้เลยความวุ่นวายของพี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์ดาวเตะทีมชาติไทยของสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่หลังลงเกมอุ่นเครื่องในนัดที่พบกับปารีสแซงต์แชร์แมงเมื่อวันพุธที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมา ก่อนทีมของชนาธิปจะพ่ายไปในที่สุด 1-2 โดยเกมดังกล่าวชนาธิป สรงกระสินธ์ได้มีโอกาสลงสนามทั้งหมด 55 นาที พร้อมยอมรับตนไม่ใช่คู่ต่อกรกับเมสซี่แม้แต่น้อย พี่เจชนาธิป สรงกระสินธ์นักเตะทีมชาติไทย กล่าวถึงการได้มีโอกาสดวลกับลิโอเนลเมสซี่ไว้ว่ามีหลายครั้งที่ผมพยายามเข้าแย่งบอลจากเขา แต่ก็ทำไม่ได้ นี่คงเป็นความแตกต่างระหว่างนักเตะระดับเรากับนักเตะระดับโลก ซึ่งผมต้องกระตุ้นตัวเองให้ทำงานหนักขึ้น พร้อมตั้งเป้าหมายให้สูงขึ้น เรามีโอกาสดวลกันอยู่บ่อยครั้ง และทั้งๆที่ยังไม่ได้มองบอล ตัวผมสัมผัสได้ถึงการเข้ามาของเขา ผมผิดหวังเหมือนกันที่ไม่สามารถต่อกรได้ แม้ว่าจะพยายามแล้ว แต่ก็ช่วยไม่ได้จริงๆ เป็นประสบการณ์ที่ดีที่ได้เจอกับซูเปอร์สตาร์ ผมเคยเจอกับลิโอเนลเมสซี่เมื่อ 9 ปีที่แล้ว บอกได้เลยคำเดียวว่ายังรู้สึกดีอยู่ ชนาธิปกล่าวปิดท้าย ส่วนข่าวสุดท้ายนะครับ เกรียนคีย์บอร์ด ด่าแรงชนาธิปพ่อจุ้ง โต้เบาๆ กระเช้าไม่รับ ความเคลื่อนไหวพี่เจชนาธิป สรงกระสินธ์แข้งทีมชาติไทยที่เพิ่งเสร็จภารกิจ ลงแข่งขันเกมอุ่นเครื่องที่คาวาซากิฟรอนตาเล่พ่ายปารีสแซงต์แชร์แมง1-2 เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวได้ลงสนามเป็นตัวจริง 56 นาที และหลังเกมก็ได้เข้าไปพูดคุยกับลิโอเนลเมสซี่ซึ่งเป็นไอดอลของเจ้าตัว พร้อมขอลายเซ็นเก็บไว้เป็นที่ระลึก จากนั้นได้มีการเปลี่ยนภาพโปรไฟล์ Facebook ส่วนตัว มาใช้ภาพที่ตนเองกำลังเดินลงสนาม โดยมีเมสซี่ประกบอยู่ด้านข้างทำเอาแฟนบอลเข้ามากดไลค์หลายหมื่นคน ล่าสุดมีแฟนบอลรายหนึ่งใช้ Facebook ว่าตังควาตังได้ออกมาวิจารณ์เมสซี่ชนาธิป สรงกระสินธ์หลังจบเกมดังกล่าวว่า ไปให้ค่ากับกากลิงปากห้อย มากไปเปล่าคะแฮมแฮมสื่อก็เกินไปเมสซี่เจทุยค่ะ คือที่เหมือนกันก็แค่เป็นนักฟุตบอลเท่านั้น ส่วนไปเปรียบเทียบและตั้งฉายาเมสซี่เกินไปค่ะ อย่างจุดๆๆไม่มีทางเทียบเมสซี่ได้เลย ขนาดขี้เปียกตรงง่ามตูดไอ้ปากห้อยจากไทยยังไปไม่ถึง จากนั้นมีแฟนบอลเข้ามาต่อกับผู้ใช้ Facebook รายดังกล่าวเป็นจำนวนมาก โดยหลายๆคนคาดว่าเป็น Facebook ปลอม ด้านก้องภพสงกสินหรือพ่อจุ้ง คุณพ่อของชนาธิปได้ออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้แบบสั้นๆ ได้ใจความว่า บางทีก็เกินไปกระเช้าไม่รับนะ